หาแม่เอง มีตังค์
ได้ ครับพี่ ไอตัวเครื่องพี่ balance ฝั่งไอดีเสีย เออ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  เดี๋ยวส่งไปผิด มันมีทั้ง balance ฝั่งไอดีเสียรถทีเนี้ย พี่ต้องดูตรง cam มันอะพี่ cam มาฝั่งไอดีเสีย อ่ะใช่ใช่อยู่หน้าเครื่องครับแต่มันอยู่ฝั่งไอดีเสีย ฝั่งท่อไอเสียป่ะ ฝั่งเทอร์โบไหม เซนเซอร์อยู่ฝั่งเทอร์โบไหม อยู่ฝั่งเทอร์โบหรือฝั่งท่อไอดี โอเคได้ ครับผม ได้ ได้ ได้ครับ ครับ ครับผม ครับพี่ครับ แม่เรียบร้อยครับ